แล้วก็สวัสดีครับอยู่กับผม yupina ครับวันนี้เราก็ยังอยู่กับ Roblox ในแบบ Arise Crossover เหมือนเดิม นะครับหลังจากที่แล้ว <coughs> คลิปที่แล้วเราทำเกี่ยวกับอาวุธไปนะครับผม หลายๆคนตอนนี้ก็น่าจะเริ่ม ติดดอยกันแล้วนะครับเพราะว่า มีตังทำอาวุธครับแต่ เราไม่มีผงไป enchant อาวุธนั่นเองนะครับผมก็ ตัวผง enchant ก็จะมีอยู่3เกรดเนาะก็จริงๆมันมี common ด้วยแต่ผมเอาไปหลอมหมดละ มันมี common rare แล้วก็ legendary เอาไว้อัพตามเกรดของอาวุธเลยนะครับผมก็ legend ก็ใช้กับเหลือง rare ก็ใช้กับ rare นะครับ ซึ่งตอนนี้คนที่ส่วนใหญ่จะหา ก็คือเกรด rare นั่นเองนะครับผม ซึ่งวิธีวันนี้ผมจะพามาสอนวิธีการหาทั้งหมดแบบรวดเร็วเลยนะครับผม เริ่มด้วยวิธีที่1นะครับ basic เลยเบเบนะครับ ลงดันนะครับผมลงเกรดนั่นเอง ซึ่งเกรดแต่ละระดับนะครับผมก็ จะ drop ต่างกันไป E กับ D นะครับจะ drop common นะครับ C กับ B จะ drop rare ส่วน A ขึ้นไปเนี่ยจะ drop เป็นตัว Legendary นะครับผมซึ่งถ้าเราจะฟาร์ม เจ้า Dust นะครับผม ฟ้าเนี่ย Dust rare ครับผมเราก็ต้องหาเกรด rank C ถึง B นะครับผม ก็เดี๋ยวเราไปลองดูนะครับผมดูว่าจะ drop ไหมนะครับ ก็ ด้วยความที่มันเป็นดัน sololeveling นะฮะก็จะไวนิดนึงนะครับ ก็ ถ้าเป็นแบบพวกดัน ไกลๆมอนมันก็จะเยอะเราก็จะมี สิทธิ์ drop เยอะนะครับผมเดี๋ยวผมมาดูก่อน จึ๊บน่าจะ drop นะเอา drop อาวุธอันนี้ผมมีอยู่42นะดูไว้นะครับผม จึ๊บจึ๊บจึ๊บ42นี่ drop อาวุธมานะครับผม เราก็ไวๆหน่อยครับ ปุ๊บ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 อ่ะน่าจะ drop แล้ว เอายังไม่ drop น่าจะ drop อย่างอื่นนะครับผม เราก็เคลียร์ไปครับผมอันนี้มันเป็นดันง่ายนะก็จะไวหน่อยนะครับผม ด้วยความที่มันเป็น C นะเดี๋ยวผมจะลอง ลงตานี้แล้วเดี๋ยวผม นี่ครับ drop มาจะออกมาอย่างนี้นะ โอเค นี่ครับต้องสกัดด้วยนะต้องสกัด เดี๋ยวโอ้ผมลืมบอกไป นะครับ การที่เราจะฟาร์มนะครับผมฟาร์ม dust มันต้องมันจะมีสกัดเงากับตัวทำลาย นะครับผม วิธีที่เราจะได้ dust นะครับผมคือเราต้องกด ต้องทำลายด้วยนะครับผมเอาที่เป็นตัว gem นะครับผม วิธีก็คือเราไปที่ setting นะครับ เมนู auto destroy นะครับผมเรากด open ขึ้นมานะครับไอ้ตรงที่ติ๊กๆเนี่ยก็คือ มอนที่เราจะทำการย่อยนะครับผมแบบไม่สกัดเงาเนาะก็ทำการติ๊กตัวที่อันนี้ได้เลยนะครับ อย่างไอ้พวกตัวกระจอกกระจอกเนี่ย เราติ๊กได้เลยนะครับผม พวกมอนเนี่ย อันนี้ ปึ๊บ อันนี้นะครับผม ฟังก์ชันนี้มัน จะเปิดก็เมื่อต่อ ก็ต่อว่าเรานะครับผมกด ไม่ได้กดสกัดเงาเนาะ โอ้ยเดี๋ยวผม ขออนุญาตนะเมื่อกี้ ตอนแรกมันมีอยู่42ใช่ไหม ก็ได้มาประมาณ 4-5 นะครับผม ก็ถือว่าเยอะนะ เพราะว่าดันหนึ่งเราใช้ประมาณสัก 2-3 นาทีก็จบแล้วนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรา อัพแล้วก็ ไปลองเป็นตัวเกรด B ดูนะครับผมว่าจะได้เยอะขึ้นหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาอันนี้อีกทีนะครับผม อ่ะ เมื่อเราเข้ามาแล้วนะครับ ก็อย่าลืมนะ กดเป็นแบบทำ เปิดทำลายนะครับผมบางทีเราไปกด Open อย่างนี้อย่างเดียวไม่ได้นะ เราต้องไปอันนี้ด้วยครับผมไปเปิดตัว ใช้งานของมันด้วยนะครับผม มันก็จะทำการ อันนี้ให้เราโดยอัตโนมัตินะครับผม นี่ครับ นี่ประมาณนี้ แต่ด้วยของผมมันมีคือผมอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ผมมี game pass นะครับผม เจ้าอันนี้นะครับผม เจ้า Instant Destroy เนี่ย ตัวนี้มันก็จะ ไม่ ปกติเวลาเรากดสกัดเงาหรืออะไรพวกนี้มันจะมีให้นับ กดได้3ทีใช่ไหม ถ้าเรามีเจ้าตัว game pass ตัวนี้ครับผมกับไอตัวสกัด Instant นะครับผม ตัวนั้นอ่ะมันก็จะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันก็จะแบบกดทีเดียวเลย คือแบบเรารู้เลยไม่ต้องลุ้นนะครับ ถ้ามันไม่กระจายก็แปลว่ามันไม่ drop อะไรประมาณนี้ นะครับ อ่ะก็คือถ้า drop ก็แปลว่าได้นะครับผม แล้วก็ ที่เด็ดเลยเวลาเราลงดันกันเยอะๆนะครับผม ถ้าเรามีส่วนร่วมนะครับในการตีเนี่ย มันไม่ว่าเราจะอยู่ไกลตรงไหน ขอแค่เรามีส่วนร่วมในการตี แล้ว damage มันถึงพอที่แบบมันจะคิดเงินนะครับผม เราก็จะได้ เราจะสามารถ ได้ gem ตรงนั้นด้วยนะครับ มันก็จะระเบิด gem ให้เรา นะครับ ก็เดี๋ยวดูเมื่อกี้ผมไม่ได้ดูนะว่าได้เท่าไหร่ 40เมื่อน่าจะ47ไหมเมื่อตอนแรกมัน47หรือ42อาจจะขึ้นมา52อ่ะ ก็ทุกคนก็ดูเอาแล้วกันนะครับผม ดัน B กับดันไอ้นี่ แล้วก็ลืมบอกนะครับผม weapon นะ ตัวนี้ผมใช้เคียวดีอยู่ นะครับ มันมี loot 2นะครับผม รู้สึกว่าตัวนี้มันจะบวก loot dust นะครับผม 30% ต่อ1ขั้น ไม่แน่ใจว่ามันตันเท่าไหร่นะครับ มันตันที่เท่าไหร่นะ ก็ตัวนี้มันบวก30% ต่อ1ขั้น ถ้า1ก็บวก30 ขั้น2ก็บวก บวกเท่าไหร่วะก็บวก60นะครับผมเนี่ยครับมันจะ loot drop dust นะครับผม นี่ครับ มันก็จะมีตามนี้เลย enchant จะมี4ตัวนะครับผมก็คือWobble Accept Burning แล้วก็ Loot แล้วก็ Sharpness นะครับผม อ่ะ สำหรับคนที่แบบจะหา dust นะครับผม ก็ รู้สึกผมเคยเห็น loot สูงสุดเนี่ยมัน3นะครับผมนี่น่าจะใช่ เดี๋ยว เราลองดูอีกทีหนึ่งนะครับไม่รู้ทันไหม ได้อีกตาหนึ่งอยู่มั้ง เดี๋ยวผมมาลองดูนะครับผมว่าพอเราเปลี่ยนเป็น loot 3เนี่ยมันจะดีขึ้นหรือเปล่าโอ้โหผมลืมนะลืมถอดตอนแรกนะว่ามันจะ drop หรือเปล่า น่าจะได้อีก2รอบอยู่นะครับผม มาเดี๋ยวเราไปเลยครับ เราจะได้ผมทำผม speed ให้นะ ไม่ต้องเร็วเลยนะมันจังหวะได้การซีด้วยครับเมื่อกี้5 5 2 5 2โอ้โหโอ้โหเราลืมแล้ว ผมอยากรู้ก็ถ้ามันออกมาผมจะเป็นรูปอะไร ก็ต้องเข้าใจว่าเป็นโอกาสบางทีเราไปตามอาจจะไม่เลยก็มีครับผมเคยนี่มาอยู่ ก็เอาเชื่อมานะครับผม โอ้น่าจะได้กี่รอบครับเราดูก็เราลงไป3ลงไป4รอบไม่แน่ใจว่าได้มา10กว่าหรือเปล่าครับ สำหรับการสี่สำหรับคนที่กำลังหานะครับผมรัดแรกครับต้องสองนี้เลยครับก็เดี๋ยวเราไปลองลงอีกรอบนะ ชึบชึบชึบอ่ะโอเคเอาลงไปครับโอเค เฮ้ยผมลืมดูเมื่อกี้ขึ้นไง52รอบเมื่อกี้ไม่ออกเลยครับผม ไม่ออกเลยวะคือเราน่าจะเห็นเป็นไอ้นี่เลยครับก่อนเลย เอาไปไม่ออกเลยครับเอาจริง ไม่ต้องบอกผมสวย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 ที่หมายเนี่ยไม่เดี๋ยวเราลองอีกสิ่งที่เพื่อนของพี่เองบอกมา เฮ้ยเข้าทันไหม เดี๋ยวเราเข้าไปอยู่ในดันก่อนนะครับอ้าไม่ทัน ไม่ drop เลยนะครับ2อันนะ แต่ว่า น่าจะไม่เกี่ยวผมน่าจะดวงเหี้ย แต่ว่ามัน loot 3เลยนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีแรกผมก็ไปใส่อันเดิมก่อน อ่ะสำหรับอันนี้วิธีแรกนะครับ วิธี2นะครับคลาสสิกก็คือนี่ฮะ AFK เนาะ AFK เราก็จะได้ ตามนี้ครับผม 8% นะครับ Common Powder 6.7% ก็ 20 แรนะครับ แร20 แล้วก็ Regen 20 ก็ จะได้ rate อยู่ที่ 2.2% นะครับ อย่างที่ผม น่าจะ AFK ไปประมาณ 4 ทุ่มนะฮะ ID นี้ ยูปินี่ครับผม ผลประกอบการนะครับ ก็ แรได้มา 8 กอง8 รอบก็ประมาณ 160 นะครับผม แล้วก็อันนี้ได้มาประมาณ เท่าไหร่100ไม่ใช่ดิ200 นิดๆนะครับผม อ่ะประมาณนี้ อันนี้คือวิธีที่2ที่หลายๆคนรู้ นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งวิธีนะครับที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาล่าสุดเลย เดี๋ยวผมขอควบเสือของผมก่อน ก็คือเราร้าน Exchange นะครับผม Exchange Shop ตรงนี้นะครับ นี่ครับ เราสามารถที่จะเอาอะไรผงนะครับผม ผงระดับต่ำกว่าเนี่ย เอาไปแลกเพื่อจะได้ผงระดับสูงกว่านะครับผม อย่างตัวนี้ก็ 10 common เท่ากับ1 rare นะครับผม ก็ 10 rare เท่ากับ1 legendary ก็ตรงนี้ทำให้เราสามารถที่จะลงนะครับผมดันE กับ D รอไปก่อนก็ได้นะครับ หรือว่าเอา E กับ D เนี่ย เอ้ยไม่ใช่เอา common ที่เราได้มาเนี่ย เอามาหลอมนะครับเพื่อเป็นระดับ rare ได้ เพราะว่า <coughs> มันจะถือนะครับผมได้ทั้งหมดอย่างละ 1,000 นะครับ rare ก็ 1,000 legendary 1,000 แล้วก็ common 1,000 ถ้ามันเต็มเนี่ย ก็ให้เราเอามาทำการตรงนี้ครับผม แลกเปลี่ยนตรงนี้ เพราะว่าถ้าเราไม่เอามาเทรดเนี่ย มันก็จะแบบสูญเปล่านะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ต้องบอกเลยว่าช่วงนี้มันขาดแคลนมาก เพราะว่าแต่ละขั้นมันไอ้นี่นะครับผม ตัว Enchant เนี่ย แต่ละขั้นนะครับผม มันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะ อย่างระดับ BB เลยก็คือ rank E นะครับ อยู่ไหนวะ อ่ะ rank E ตัวนี้ใช้ 15 นะครับผม rank D เนี่ยใช้ 25 นะครับ rank C ตัวนี้ใช้ 36 มันเท่ากันไหมเดี๋ยวผมขอดูก่อน ผมมี C อื่นหรือเปล่าวะ อ่ะ C อ่ะ 36 เท่ากันนะครับผม C 36 B 46 นะครับผม แล้วก็ตอนนี้ล่าสุด A ก็ใช้ 57 นะครับ มันก็เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับผม ก็ S อาจจะใช้สัก 60 กว่า คือผมก็ไม่มีข้อมูลเหมือนกันเนาะ เราก็ต้องแบบใช้เยอะอะ50 ดูสิครับผม ผมไปฟาร์มเมื่อกี้มา ผมยังเอามาตี S เอ้ย ผมยังเอามาตี A ผมไม่ได้เลยนะครับผม ตัวนี้เสียดายมาก <coughs> ก็พยายามหาดัน sharpness 8นะครับผม ตอนแรกมันออก 7มาแล้วแต่ผมโลภไปนิดนึง ผมอยากได้ loot ได้นู่นได้นี่ด้วยนะครับ เหมือนออฟตัวนี้ ก็เลยตีเพิ่มนะครับผม ชิบหายฮะ หมดตัว เลยต้องมานั่งฟาร์มถึงทุกวันนี้ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับวิธีการหานะครับผม เจ้าตัว dust นะครับผมในระดับต่างๆนะครับผมแบบรวดเร็วทันใจนะครับ ประมาณนี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด sub ช่องผมไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้เนาะเราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม see you.